สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเบิดทุกท่านนะครับเด้อ มาแล้วครับ มาแล้ว พ่อใหญ่สายมาแล้วครับ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็อยู่นำฮั้วนำสวนเนาะ วิถีชีวิตเกษตรกรเนาะครับเนาะ หลังจากกรีดยางเรียบร้อย ช่วงกรีดแล้วก็หว่าง 6 โมงเนี่ยพี่น้อง เพราะว่ากรีดตี 4 เด้ เพราะว่าพ่อใหญ่สายก็มากินกาแฟ ดื่มกาแฟเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟครับ กาแฟ ดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่สายสิมาเล่ามาบอก ขอเสียงเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายขอเสียงพี่น้องลูกหลานบ้านของเฮา แล้วก็ขออนุญาตชาวเฟซ ชาวยูทูบ เพื่อนๆ FC พ่อใหญ่สายเด้อ FC ยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทั่วโลกพุ้นละครับ ขออนุญาต พ่อใหญ่สายกะ ก่อนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตาม กดบักกระดิ่งให้พ่อใหญ่สายด้วยนะครับเด้อ ขออนุญาตนะครับ พ่อใหญ่สายก็ขออนุญาตชาวเฟซ ชาวยูทูบ โฆษณาหาเสียง อบต. ครับพี่น้อง อบต. พ่อใหญ่สายไปสมัครเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลครับ หรือว่า อบต. ครับ สอบต. นั่นแหละครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายก็ พี่น้องเนาะ ดื่มกาแฟก่อนนะครับเนาะ กาแฟเพื่อสุขภาพครับผม เด้อ พ่อใหญ่สายก็มาขอเสียง ขอเสียง ขอคะแนนจากพี่จากน้องจากลูกจากหลาน ขออนุญาตชาวเฟซทั่วโลก ชาวยูทูบทั่วโลกเด้อ กับพ่อใหญ่สายบ่ได้ขอคะแนนนำอันชาวยูทูบชาวเฟซดอกครับเนาะ อันนั้นก็ได้แต่เพียงผ่านไป ขออนุญาตว่าขอสิทธิ์ ขอโฆษณา หรือขอคะแนนจากพี่น้องลูกหลาน พ่อแม่หรือป้าลุงของบ้านพ่อใหญ่สายดอกเนาะครับเนาะ พี่น้องชาวยูทูบชาวเฟซก็ขอกำลังแรงใจเด้อ เบิ่งให้พ่อใหญ่สายแด่ เห็นแล้วก็กดติดตามพ่อใหญ่สายได้เด้อครับเด้อ เพื่อว่าได้จะเป็นแจ้งเตือนเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่สายก็ขอเสียงขอคะแนนจากลูกหลานบ้านพ่อใหญ่สายดอก ตำบลด่านศรีสุข บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอยู่จังหวัดอื่น บ้านอื่น ตำบลอื่น จังหวัดอื่น ประเทศอื่นที่อยู่ทั่วโลกพุ้นละครับเนาะ เพราะว่าเฮาเห็นกันเบิดแล้วเด้ พ่อใหญ่สายก็บ่ได้ขอคะแนนดอกอันนั้น ก็ขอแรงใจจากพี่จากน้อง จากเพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งเบิด ให้กำลังแรงใจเบิ่งวิวให้พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางหรือเบิ่งพ่อใหญ่สายพอได้ยอดวิวเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอแรงใจจากเพื่อนๆ ชาวเฟซ ชาวยูทูบทั้งเบิดนั่นแหละครับ แต่ก็ขอเสียงขอคะแนนจากลูกหลานบ้านพ่อใหญ่สายเนาะครับ เอาละครับ เอาพี่น้องเด้อ ดื่มกาแฟก่อนเนาะ พ่อใหญ่สายก็ลงสมัครสมาชิก อบต. ได้เบอร์ 1 เด้อพี่น้องลูกหลานเด้อ ที่อยู่กรุงเทพฯกรุงไทย อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ พ่อใหญ่สายแจ้งบอกข่าวครับ บอกข่าวพี่น้องอยู่กรุงเทพฯกรุงไทย อยู่ต่างประเทศก็มาบ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่ามาเลือกบ่ได้ดอก แต่ว่าก็ขอ พ่อใหญ่สายก็ขอแรงใจให้บอกลูกหลานทั้งกรุงเทพฯทั้งต่างจังหวัดนะครับ มาบ่ได้เด้ มาบ่ใช้สิทธิ์บ่ได้ก็โทรบอกพ่อบอกแม่ บอกพี่บอกน้อง บอกลูกบอกหลานเด้อพี่น้องเด้อ เลือกพ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่สายได้เบอร์ 1 ครับ สาเหตุที่พ่อใหญ่สายลงสมัครเลือกตั้ง อบต. ก็อยากเป็น อบต. นั่นแหละครับเนาะ ก็อยากมาซอยบ้านเฮา อยากมาเข้ามาซอยสังคม หมู่บ้านของเฮา มาพัฒนาบ้านของเฮานั่นแหละครับ พัฒนาบ้านเฮาให้ดีขึ้น ก่อนหน้านั้นพ่อใหญ่สายก็เคยซอยบ้านของเฮาอยู่ เคยเป็นซอยผู้ใหญ่บ้านเมื่อปี 2533 พุ้นล่ะครับ ถึง 35 36 ประมาณนั้นล่ะครับ 3-4 ปี แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นสมาชิกสภาตำบลครับ สมาชิกสภาตำบล หรือว่าผู้ทรงก่อน อบต. ครับ แต่ก่อนบ่มี อบต. เด้พี่น้องลูกหลาน บ่มี อบต. ครับ สมัยนั้น อบต. กฎหมายเพิ่นยังบ่ทันได้เขียน ทันได้ตั้งเนาะ เพิ่นเป็นสมาชิกสภาตำบล ทำงานร่วมกันกับผู้ใหญ่บ้านกำนันครับ สมัยนั้น มีเงินตอบแทนสมัยนั้น 500 บาทพี่น้อง เบี้ยประชุม 200 บาทครับ ก็บ่เป็นหยัง ก็พ่อใหญ่สายก็เป็นจนครบวาระ เป็นผู้ทรง เป็นสภาตำบล ปี 39 2539 จนถึงปี 2543 ครับ เพิ่นก็เลยยุบสภาตำบล ยกฐานะให้เป็น อบต. ครับพี่น้อง เมื่อปี 43 นะครับ พ่อใหญ่สายก็ หลังจากหั้นพ่อใหญ่สายก็พักผู้ทรงมาเลือก อบต. เพิ่นก็สมัยหนึ่ง หลังจากเพิ่นเป็น 4 ปีแล้ว ปี 47 พ่อใหญ่สายก็ลงสมัคร อบต. ก็ได้เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือ อบต. ปี 2547 ครับ ถึง 2555 เด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายก็บอกลูกบอกหลาน ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ยังบ่ทันฮู้ดอกนะครับเนาะ บ่ทันฮู้ บ่ทันเห็นดอก บ่รู้จักเทื่อ ช่วงนั้นยังบ่ทันได้เกิดก็มี บางคนลูกหลานยังบ่นะครับเนาะ ลูกหลานบางคนก็ยังน้อยอยู่ ที่ไปอยู่กรุงเทพฯกรุงไทยก็ขอแรงใจเด้อลูกหลาน ป้าลุงพ่อแม่ที่อยู่ไปทำงานต่างจังหวัดเนาะ ต่างประเทศก็มีลูกหลานพ่อใหญ่สาย เป็นพี่น้องบ้านเดียวกันนี่ละ บ้านของเฮา บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากลูกฝากหลานรับทราบ พ่อใหญ่สายเป็น อบต. ปี 2547 เนาะ ผลงานพ่อใหญ่สายก็มีหลายอย่างอยู่ ก็ได้หลายอย่าง ได้ตรงนั้นก็ได้มีส่วนร่วม ก็ได้น้ำประปาหมู่บ้าน ได้ซ่อมแซมศาลา สนามตะกร้อ สนามลานกีฬานะครับเนาะ ได้เมรุเผา เตาเผาศพอยู่วัดนะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่กี้เตาเผาศพก็อยู่ผีป่าช้า บ่ได้อยู่กะห่างบ้านเฮาทางทิศตะวันตกเนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลานรับทราบเด้อ พ่อใหญ่สายก็ของบประมาณมาจากองค์การบริหารส่วนตำบลหรือ อบต. นั่นแหละครับ มาพัฒนาบ้านเฮาก็ได้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ก็จั่งว่าแจ้งลูกหลานให้รับทราบ บ่แม่นหยังดอก เว้าให้ฟังซื่อๆ เนาะ ครับ วันนี้พ่อใหญ่สายก็ขันอาสาเข้ามา แต่ก่อนสมัยนั้นก็ยังยากจน อบต. บ้านนอก อบต. ยากจนเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ลูกเต้าพ่อใหญ่สายกับลูกหลาน ลูกเต้าลูกก็ได้เรียนจบหมดแล้ว ก็ได้ทำการเฮ็ดงาน พ่อใหญ่สายก็ดีขึ้น ก็พร้อมจะพัฒนาบ้านของเฮา หางบประมาณเข้ามา คันแม่นได้เป็น อบต. แล้วก็เงินมันอยู่สภาครับพี่น้อง ถ้าได้โอกาสจากพี่จากน้อง ถ้าได้โอกาสอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าลูกถ้าหลาน ถ้าพ่อถ้าแม่พี่น้องลูกหลานให้โอกาสพ่อใหญ่สายอีกเทื่อ พ่อใหญ่สายพร้อมแล้ว ขันอาสาเข้ามาพัฒนาบ้านของเฮา หางบประมาณมาซ่อมแซม หรือมาเฮ็ดใหม่ อันใดบ่ดี บ่ได้บ่ครบ ก็หาเข้ามาบ้านของเฮา เป็นตัวแทน เป็นปากเป็นเสียง แทนพี่น้องลูกหลานบ้านของเฮา พ่อใหญ่สายพร้อมแล้ว จั่งว่าอยากเป็น อบต. อีกเทื่อหนึ่ง ขอลูกหลานบอกพ่อบอกแม่เด้อพี่น้องเด้อ โทรบอกพ่อบอกแม่ มาบ่ได้ดอก มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ โทรบอกพ่อบอกแม่ หรือเฟซหรือไลน์บอกพี่บอกน้อง ให้เลือกพ่อใหญ่สาย เบอร์ 1 นายสายทอง หมอยาเก่า ให้เป็น อบต. บ้านดอนขนุน ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ 1 พ่อใหญ่สายยูทูบ หรือนายสายทอง หรือว่าพ่อใหญ่สายยูทูบเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ 1 พร้อมจะเข้ามาแทนเป็นปากเป็นเสียงพี่น้องบ้านของเฮาครับผม บัดนี้ก็คันมีโอกาสเข้าไปแล้ว พ่อใหญ่สายก็นี่ละ ก็อยาก อันใดบ่ดีก็หาเข้ามา งบประมาณก็ดึงเข้ามา ศาลงศาลาบ่ดีก็หามาซ่อมแซม สนามตะกร้อ พร้อมหาอุปกรณ์การออกกำลังกายมาให้เยาวชนและผู้สูงอายุบ้านของเฮานั่นแหละครับ มันจำเป็นครับเนาะ บ้านเฮาบ่มีสนามเล่น บ่มีสนามลานกีฬาเด้ มีแต่สนามตะกร้ออันเดียว เครื่องเล่น เครื่องลานกีฬาก็ยังบ่ทันมี พ่อใหญ่สาย คันมีโอกาสอีกเทื่อ เมรุเผาศพ เตาเผาศพก็ฮ้างแล้วพี่น้อง ลูกหลาน พ่อใหญ่สายก็เข้าไปมีโอกาสก็ อันใดบ่ดี พ่อใหญ่สายก็ซ่อมแซม หามางบมาซ่อมแซม เงินมันอยู่สภานั่นล่ะพี่น้อง เฮาต้อง พ่อใหญ่สายก็สิไปขันอาสา ไปเว้าเอา ไปเสนอเอาโครงการต่างๆ เข้ามาบ้านของเฮา เขาได้แล้วก็มาประชาคมชาวบ้านเฮาคือเก่า ว่าสิเฮ็ดอิหยัง แปลงอิหยัง สร้างอิหยัง พ่อใหญ่สายก็คิดไว้แล้ว มีนโยบาย มีแผนไว้แล้วครับพี่น้อง ฝากลูกฝากหลานเด้อ อย่าลืมเลือกพ่อใหญ่สายยูทูบ หรือนายสายทองหมอยาเก่า อันนี้พ่อใหญ่สายก็ที่เว้าผ่านเฟซ ผ่านยูทูบนี่ พ่อใหญ่สายก็ได้ไปขออนุญาตลงทะเบียนจาก กกต. จังหวัดเรียบร้อยแล้วเด้อ มื้อนั้นไป กกต. จังหวัดเรียบร้อยวันที่ 11 12 ครับ หลังจากสมัคร อบต. เรียบร้อย 12 13 ครับ ประมาณแล้วครับ จำบ่ได้ ฝากพี่ฝากน้อง พ่อใหญ่สายลงทะเบียนเรียบร้อย บ่มีปัญหา พ่อใหญ่สายโฆษณาหรือบอกข่าว ขอสิทธิ์ขอเสียงจากลูกจากหลาน จากพ่อจากแม่ จากป้าจากลุง ที่อยู่ทางไกล อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ต่างจังหวัดเนาะ พ่อใหญ่สายก็บ่เชื่อว่าพี่น้องนี่มาได้ดอก เพราะว่าก็บ่เป็นหยัง บ่มาก็ได้ก็บ่เป็นหยัง เพียงแต่โทรบอกกัน ไลน์บอกพี่บอกน้อง บอกพ่อบอกแม่ ให้เลือกพ่อใหญ่สายเด้อ ให้ไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องบ้านของเฮาเนาะ อย่าลืมเลือกพ่อใหญ่สายเบอร์ 1 เบอร์ 1 ครับ พ่อใหญ่สายเบอร์ 1 พ่อใหญ่สายยูทูบ หรือนายสายทองหมอยาเก่า ก็ขออนุญาตเพื่อนๆ ชาวเฟซทั้งเบิดครับ เบิ่งให้พ่อใหญ่สายได้เด้อ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่สายได้เป็น อบต. หรือเพื่อนๆ ชาวเฟซ ชาวยูทูบทั่วโลกกะ พ่อใหญ่สายก็บ่ได้ขอเสียงนำดอกล่ะ เพียงแต่ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ ทั่วโลกนั่นแหละครับ เพื่อนๆ เบิ่งให้พ่อใหญ่สายได้วิวเด้อครับเด้อ บ่มีหยังดอก พ่อใหญ่สายขอฝากให้ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ ชาวเฟซ ชาวยูทูบทั่วโลกนะครับเด้อ ขอคะแนนเสียงจากลูกหลานบ้านพ่อใหญ่สาย แค่นั้นครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้แค่มีแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ